สวัสดีค่ะโปปูนค่ะ ORNNICHA KONSUNTHEA ค่ะวันนี้เล่นดีค่ะ พัตต์ดี แต่ก็มีเสียโบกี้ค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ เพราะว่าตีไม่ on แล้วต้องไปเซฟระเบิดทรายแล้วเซฟไม่ได้ประมาณ 2 หลุมอะค่ะ
เรื่องของ
พลาดไปนิดเดียวก็คือแบบต้องไปเซฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้อย
ใช่ต้องละเอียดขึ้นอีกนิดค่ะ ใช่ค่ะ ยังมีกำลังใจต่อที่จะแบบตีให้มันดีขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยดีคือตีเข้าไปแล้วพัตต์ลงแบบ ห้าเบอร์ดี้ติดอะค่ะรอบแรก
อืมอืม
เลยแบบรู้สึกจังหวะคือเริ่มตั้งแต่พาร์
จังหวะใน
3รอบแรกค่ะไม่แน่ใจว่ารู้ค่ะชิปลงแล้วก็เบอร์ดี้ยาวเลย
อืม
ก็
ยังไง
<laughs> รู้สึกว่าเรา อาจจะไม่ละเอียดพอค่ะ ต้องละเอียดมากกว่าเดิมอีก แต่ต้องไปพัฒนาแล้วก็เหมือนเตือนตัวเองอะค่ะว่าต้องละเอียดมากกว่านี้ค่ะน่าจะเป็นที่ ธงด้วยตำแหน่งธงแล้วก็ ลูกที่ไปอยู่อะค่ะมันทำให้ลังเล จริงๆเราตั้งเป้าให้ ตีสบายๆค่ะไม่กดดันแล้วก็ ไม่ได้หวังว่าจะต้องตีเท่าไหร่ค่ะก็ฝาก เชียร์โปรปูนด้วยนะคะแมตช์นี้ก็รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นด้วยค่ะก็ฝาก อีก 2 วันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ